ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มีกับผม 2N1 FF นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนั่งตั้งไอวอล2นิ้วนะครับ ก็โอเคการตั้งค่าของผมนะครับ ประมาณนี้นะครับไอวอลตรงนี้นะครับ นั่งตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ โอเคไปดูการฝึกกันเลยนะครับ โอเคครับวิธีการฝึกนะครับ ให้ทุกคน กดยิงขึ้นนะครับ จากนั้นก็ไอวอล ลากลงมานะครับ จากนั้นก็กดนั่งนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มยิงขวานะครับ โอเคถ้าทำเร็วๆนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่เลยนะครับ นี่นะ ถือว่าเร็วนะครับ เร็วมากนะ ถ้าทุกคนฝึกจนชินนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อมาให้ทุกคนฝึกแบบนี้นะครับ เนี่ยนะ นี่เลยนะครับ ฝึกแบบนี้นะครับ จนชินนะครับ โอเค ถ้าทุกคนชินแล้วนะครับ ให้ทุกคน ตั้งด้วยนะครับ นะ ประมาณนี้นะ นี่เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยและกันนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ